รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีเรามีธรรมะดีๆนำมาฝากค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำบุญเช้านี้มีกิจกรรมงานบุญดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เราไปชมกันค่ะ
ในช่วงนี้เรามีข่าวคราวงานบุญ งานทอดกฐินสามัคคีที่วัดสนามชัย ราชศรัทธาธรรม ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี มาบอกกล่าวคุณผู้ชมครับ ซึ่งในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 2563 ที่กำลังจะมาถึงนี้ วัดสนามชัยจัดให้มีงานบุญทอดกฐินสามัคคีขึ้น เพื่อนำปัจจัยบุญที่ได้จากแรงศรัทธาไปสร้างศาลาอเนกประสงค์ หรือศาลาการเปรียญเพื่อรองรับศรัทธาบุญจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เมื่อได้เดินทางมาทำบุญที่วัดสนามชัยราชศรัทธาธรรมแห่งนี้ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมที่ได้มาร่วมบุญกฐินสามัคคีที่วัดสนามชัยนั้น มีส่วนช่วยในการร่วมสร้างศาสนสถาน ถาวรวัตถุต่างๆ ของวัดสนามชัยแห่งนี้อีกด้วยครับ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ ขอเชิญคุณผู้ชมมาร่วมกันทำบุญสร้างกุศล ที่วัดสนามชัยราชศรัทธาธรรม ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี หลังจากเสร็จงานกฐินสามัคคีแล้ว ทางรายการยังมีข่าวคราวอีกงานของวัดสนามชัยราชศรัทธาธรรม มาบอกกล่าวคุณผู้ชมในวันนี้อีกด้วย นั่นคือกิจกรรมงานบุญบวชเนกขัมมะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 กิจกรรมในงานจะมีการรักษาศีลปฏิบัติธรรม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไป ในงานนี้มีการจัดสลากพัดโดยเป็นสลากผลไม้ที่หาชมได้ยาก หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะร่วมกิจกรรมบุญ รักษาศีลปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรสามารถติดต่อสอบถามได้ ที่วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม กิจกรรมนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมบุญของการแสดงความจงรักภักดี รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่านครับ หลังจากได้ทราบกิจกรรมงานบุญของวัดสนามชัยไปถึง2งานแล้ว วัดสนามชัยแห่งนี้ยังมีหลวงพ่อพุทธชัยมงคล ที่ประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี ให้ความเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก ประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลังเก่า เมื่อมีโอกาสมาเยี่ยมเยือน ต้องไม่พลาดที่จะไปกราบสักการะบูชา ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ถัดออกมานิดเดียวนะครับ ยังมีหลวงพ่อทันใจของวัดสนามชัยที่ก่อสร้างขึ้น จากประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี และประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ ด้วยมวลสารมงคล ร่วมกันผสมร่วมกันปั้น ก่อจนเป็นรูปพระปฏิมากร ที่มีความงดงามอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้เลยครับ อีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญที่น่ามาค้นหา น่าเรียนรู้ ในความมานะอดทน เพื่อก้าวสู่ในสิ่งที่ตนรักก็คือตำนานราชาเพลงลูกทุ่งไทยในอดีต คุณสุรพลสมบัติเจริญ ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง มีความเกี่ยวข้องอย่างไร กับวัดสนามชัยแห่งนี้ คุณผู้ชมคงต้องมาหาคำตอบด้วยตนเองแล้วนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่สะดวกเดินทางไปถึงภาคใต้ วัดสนามชัยราชสัทธาธรรมได้นำรูปหล่อของไอ้ไข่ มาไว้ยังวัดสนามชัยแห่งนี้ เพื่อให้คุณผู้ชมได้มาสักการะตามความเชื่อส่วนบุคคล บรรยากาศที่แวดล้อมไปด้วยสวนผลไม้ของวัดสนามชัยทำให้ที่นี่มีอากาศที่เย็นสบาย เหมาะแก่การมานั่งถือศีลปฏิบัติธรรม ได้เที่ยวได้ทำบุญ ด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอม พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับวัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีครับ
อาตมาภาพจะขอบอกบุญต่อญาติโยมทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมกันสร้าง ศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรให้สมมาตรปรารถนาขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นฝันยืนและขอให้โยมโชคดีทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม